เบรกมือ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เรียบร้อย เทสเรียบร้อยเข็มความเร็วขึ้นวัดรอบขึ้น โอ้ สปอร์ต สปอร์ตสมชื่อ จากัวสปอร์ต2ประตู นี่ครับ ใสแล้วครับ เนียนแล้วครับ แบบเปลือย นี่ครับก่อนประกอบนะครับ ปลั๊กไฟก็ใส่ตามเดิมไม่มีอะไรง่ายๆนี่ ดันเข้าไปปุ๊บนี่ครับลายไม้ ตามเฟอร์นิเจอร์ของรถยุโรปนะครับ ใช้วัสดุเกรด A บวก แต่อันนี้สงสัยจะเป็น Triple A นี่ อันนี้ชิ้นกลาง <laughs> ครับ โอ้ ต้องเวลากดต้องกดเบาๆให้ตรงล็อกนะครับ ไม่งั้นแล้วก็คือ ปริ ลายไม้ปริ งานเข้านะครับ ถ้าเป็นบ้านนอกก็เอาไม้มาหุงข้าวได้เลย Xk8 ครับ ภาษาอังกฤษคือ Xk8